สวัสดีพี่น้อง โอ้ยหนาว ออกจากหมอลำมาพักกินข้าวอยู่ลำตะคอง โอ้ยงาม อากาศดีคัก ช่วงเช้า พุ่นน่ะ แวะกินข้าว เดี๋ยวไปหาพักผ่อนใกล้ๆ งานมื้อแลงอยู่วัดไผ่ล้อมมั้ง อำเภอเมือง เนาะ นี่ก็แวะกินข้าวกินน้ำกัน โอ้ย ดูดิ เอาเนี่ยกินข้าว สั่งอิหยังมากินล่ะ ตำบักหุ่งบ่อยาก อากาศดีครับพี่น้องเอ้ย วิวงามคักพุ่นน่ะ กินข้าวเดี๋ยวไปหาหม่องพักหม่องนอน แจ้งจ่างป่างมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้สุดยอด อยู่ฮอดแจ้งเลยอะ อยู่จนเต้ยลาเลย จนส่งอีหล่าขึ้นรถตู้ ไปพักผ่อนเนาะ แล้วก็บ่ได้ตามเพิ่นไปดอก ก็แวะกินข้าวกินน้ำกันอยู่ลำตะคอง แล้วก็สิไปหาหม่องนอนใกล้ๆงานแหละ จั่งสิบ่ต้องฟ้าวเนาะ บ่ต้องฟ้าวต้องฟั่งอิหยัง ก็นอนตื่นแลงๆเอา ช่วงอีหล่าสิไปเวทีก็สิได้ใกล้ๆ โอ้ย อากาศดีพี่น้อง อากาศดีคักเลย วิวก็งามงามเนาะ เอ๊ะ หม่องใดที่แม่หน่อยเพิ่นไปยืน มันสิเป็นอันนั้น เป็นคล้ายๆหม่อง
ไม่ใช่ ไปถ่ายวันเสาร์นี่
บ่แม่น โดนแล้ว เพิ่นไปแวะลำตะคองนี่แหละ แต่หม่องใดพุ่นน่ะ ที่เพิ่นย่างลงไปแล้วมันสิแบบอยู่ มันสิเป็นจั่งซี้ เออ แม่นอยู่นั่นแหละ เนาะพี่น้องเนี่ย นึกถึงสมัยตอนเด็กน้อยเนาะ โอ้ย เส้นนี้ เป็นป่า ถนนสองเลนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้โอ้ย เจริญคักเนาะ สมัยตะกี้ก็อายุเท่าไหร่ 12 13 ผ่านนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เคิ่งคนแล้ว ก็เลยนึกถึงสมัยตะกี้ตะเก่า เคยเที่ยว พอมาพามากรุงเทพฯครั้งแรกเนาะ เท่านั้นแหละ เทื่อเดียวนะ ขึ้นในนั้นแล้วทีนี้ก็ได้ไปอยู่นำเจ้านำนายเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นรถทัวร์รถไฟ ขึ้นแต่รถประจำโตประจำตำแหน่งเพิ่นเนาะ ไปไสก็ได้ เดี๋ยวนี้ โอ้ย จะแม่นเจริญรุ่งเรืองอิหยังก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ โอ้ย เพิ่นสั่งกับข้าวกับน้ำมากินแล้วนะ อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย ย่านมันกินบ่แซ่บนี่นะ เดี๋ยวนี้ เรื่องของเรื่อง โอ้ย อากาศดี อากาศดีพี่น้อง โอ้ย สั่งหยังมากินแน่เนาะ เอ้ย
ต้นตำรับเป็นจังได๋
เออ ไก่น่ากินเลย อากาศดีพี่น้อง อากาศดีเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงก็พาไปเบิ่งหมอลำคือเก่า มื้อแลงก็ไปถ่ายคลิปหน้าเวทีคือเก่า เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ พอดีครูเพิ่นหยุดเนาะ ก็ได้ไปอีกมื้อหนึ่ง ถ้าบ่มีครูมานำก็อาจว่าสิเลยไปสตึก แต่นี่ก็เลยบ่ได้ เพราะว่ามื้อวันจันทร์เพิ่นต้องมีงาน เฮ็ดงานเนาะ ต้องไปสอนเด็กน้อย เพิ่นเป็นครูเป็นข้าราชการก็สิหยุดยากแหน่ ไปนำยากแหน่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปนำกันได้ แลงมืดก็ท่ากัน เพื่อสิมีหมู่มีพวกนั่งไปนำกันจั่งบ่เหงา บ่ได้ไปผู้เดียวก็ดีอยู่ ก็ต้องกลับวันอาทิตย์แหละ เพราะว่าวันจันทร์เพิ่นต้องเฮ็ดงานทั้งคู่เนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ยังค่อยไปหาอีหล่าใหม่ เดี๋ยวอีหล่าก็ขึ้นมากรุงเทพฯแล้ว อยู่แถวสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีโอกาสไปถ่ายคลิปเนาะ ไปให้กำลังใจอีหล่าที่อยู่ใกล้ๆ ก็เดือนหน้าก็อยู่ใกล้ๆ แถวนวะนี่แหละ ใกล้แฮง เป็นเส้นทางที่บ่แออัดนำ ไปง่ายมาง่าย จอดรถจอดลาก็สะดวกสบายเนาะ แถวนวะ แถวสมุทรปราการก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ย หนาว ลมหนาว อากาศดีนะเนี่ย ปกติสิบ่เคยไปไสมาไสเลย โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เนาะ ธรรมชาติ น่ะ บินโฉบมาหาอีก แดดร่มลมตกอยู่นี่ โอ้ อากาศเย็น อากาศดี ครั้งแรกเลยนี่พี่น้องที่แวะลำตะคองนี่ ตั้งแต่น้อยเฒ่าปานนี้ อันนี้ครั้งแรกเลยที่ได้แวะ ก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้นำแหน่ ช่องน้อยๆ ดอก หัดเอา ฝึกเอา เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เก่งปานใดเนาะ เว้าจั่งใดก็บ่ทันได้มีทักษะในการเว้าการจาปานใด ก็ฝากเบิ่งฝากแยงนำแหน่เด้อพี่น้อง ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ ล่ะเนาะ ฝึกเอา หัดเอา โอ้ย เอ้ย ถ่ายกันเองเดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย กินข้าวกินน้ำไป หน้าบ่มีเลือดเลย <laughs> คนบ่ได้นอน <laughs> หน้าซีดกันเบิดแล้วนะ หน้าแม่ยังทันได้นอนเลยเนี่ย โอ้ ไก่เป็นตากินเนาะ เหลืองเหลืองเป็นตากินดี ลูกค้าก็หลายอยู่พี่น้อง ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ แซ่บบ่ กินโลด
แหนตีนทา
แหนตีนไก่แหนไปโลด โอ้ย นี่งามคัก เห็นไหมพี่น้อง สุดงามเลย วิวหลักล้าน เห็นไหมพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันหน้าเวที จั่งใดก็ฝากติดตามไปเด้อ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้นำแหน่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ